คลิปนี้นะครับจะพามารับชม Toyota Veloz 1.5 Premium เลขไมล์แค่ 60,000 โลได้ปี 2023 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 11,000 เท่านั้นในราคาสด 669,000 บาท ในคลิปนี้ผมจะพามาดูจุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะว่ามีร่องรอยของการอ้าออกไหมนะฮะรวมถึงหัวน็อตในห้องเครื่องนะครับมีร่องรอยของการถูกขันไขขยับไหมภายในนะครับคันนี้หรูหรามากเป็นรถ7ที่นั่งที่น่าใช้เลยนะครับนี่สวยๆแบบนี้พาเล่นระบบทุกอย่างพาเล่นระบบตรงในพวงมาลัยรวมถึงหน้าจอตรงนี้นะครับใครสนใจนะฮะคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับแอร์ดิจิตอลออโต้มีมาให้นะครับแล้วก็ wireless charger ตรงนี้ผมพาเล่นด้วยนะครับใครมองหาอยู่รถ7ที่นั่งนะครับกว้างๆแบบนี้มี rack หลังคาให้สามารถเอาออกไปทริปนั่นทริปนี่ได้นะครับในราคา 669,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 สนใจคันนี้คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือ 2 เกรด A by ปานเพชรยนต์นะฮะวันนี้นำตัว Toyota Veloz ตัวเครื่องยนต์ 1.5 นะครับเป็นตัวพรีเมียมมานำเสนอพี่ๆ1คันคันนี้เลยได้เป็นสีดำนะฮะไมล์แค่ 60,000 ที่สำคัญได้รถปีใหม่ด้วยปี 2023 รถใช้งานไปประมาณ 1 ปีนะฮะพี่คนไหนที่กำลังมองหาอยู่คันนี้นะครับไมล์น้อยไมล์ 60,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 นะครับแล้วก็ราคาสด 669,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 สนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะฮะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 แอดไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะฮะคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Veloz 1.5 Premium ปี 2023 นะครับไมล์แค่ 60,000 ในราคา 669,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 เท่านั้นนะฮะเป็นรถ7ที่นั่งเป็น type MPV นะครับก็อยู่ type เดียวกันกับ SUV แหละวันนี้ก็เลยได้เอามาถ่ายให้พี่ได้รับชมกันตัวนี้ภายในนะครับค่อนข้างที่จะพรีเมียมในคลิปนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุดเลยไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะหรือว่าจุดหัวน็อตในห้องเครื่องมีร่องรอยของการถูกขันไขขยับไหมนะครับคลิปนี้พารับชมแล้วใครสนใจนะครับเข้ามาดูตัวรถเข้ามาได้นะฮะที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก1นะครับติดกับแยกมินบุรีเลยนะครับหรือถ้าพี่ดูคลิปนี้จบนะฮะแล้วชอบตัวรถแล้วนะครับก็สามารถจองออนไลน์กับผมได้ทันทีนะครับผมส่วนใหญ่ลูกค้าผมเนี่ยจะมาจากต่างจังหวัดลูกค้าจะจองออนไลน์มาจัดไฟแนนซ์เช้ารับรถกลับเย็นสามารถทำได้เหมือนกันถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับใครสนใจก็เบอร์โทรด้านล่างนี้นะฮะมาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกันนะครับ เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้านะครับ ชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะฮะกระจังหน้ารูรังผึ้งใหญ่ๆ ระบายความร้อนได้ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับมีคิ้วตรงนี้เห็นไหมฮะคิ้วตกแต่งมาให้ด้วย สเกิร์ตด้านหน้าค่อนข้างสวยครับ รุ่นนี้นะฮะนี่ สวยๆเลยเรามีทั้งหมด 2 คันนะเรามีสีขาวด้วยนะฮะสีขาวนะครับคันนี้ไมล์แค่ 60,000 จุดเชื่อมต่อด้านข้างนะฮะแนบชิดแบบนี้ไม่มีอ้าออกนะครับเหลี่ยมสันคมนะฮะด้านข้างนะโป่งซุ้มล้อไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กเป็น two-tone ปัดเงานะครับล้อแม็ก two-tone ปัดเงาร่องลึกเนี่ยจะเป็นสีดำนะร่องลึกเป็นสีดำเงานะครับตัวนี้ได้ขอบ 17 นิ้วนะฮะสวยๆเลยนะครับด้านบนหลังคานะฮะมี rack หลังคามาให้เป็นแบบแนบชิดกับตัวรถเป็นแบบ built-in นะครับแล้วก็บนหลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะมาดูภายในนิดนึง พวงมาลัยนะครับได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะฮะปุ่มกดดูกล้อง 360 องศารอบคัน สั่งงานด้วยเสียงมีมาครบเลยนะฮะนี่ สวยๆเดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นเทคโนโลยีต่างๆ ให้ได้ดูกันนะครับหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้รวมถึง Apple CarPlay Android Auto คันนี้มีมาให้แล้วนะฮะ Air Digital Auto ครับเกียร์ออโต้สวยๆมี Litronic นะฮะ manual mode นั่นเองนะครับเป็น push start นะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะฮะ ambient light ช่องกลางมีมาให้เบาะเป็นเบาะหนังกำมะหยี่นะฮะ สามารถมาดูตัวรถได้ครับที่เพชรยนต์นะฮะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1ด้านหลังกว้างๆสามารถพับนอนได้เลยนะเบาะพับเรียบได้นะครับ ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะสำหรับเบาะพับเรียบ เคยลองทำไว้ให้แล้ว นะฮะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะ แนบชิดกับตัวรถแบบนี้ไม่มีอ้าออกนะครับสเกิร์ตด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุด ด้านบนนะฮะมีในเรื่องของครีบฉลาม shark fin นะครับสปอยเลอร์มีมาให้นะครับไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงนี้ นะฮะนี่ไฟเบรกดวงที่3นะครับไฟคาดเอวมีมาให้เป็นแบบนี้เลยเป็นสีดำเป็น แบบ light guiding นะครับผมเซ็นเซอร์ให้ด้านล่าง 2 จุด ไฟทับทิม 2 จุดนะครับโลโก้ Veloz นะฮะอยู่ใต้โลโก้โตโยต้าตรงนี้เลยนะครับรถค่อนข้างสวยทะเบียน 2268 เบาๆนะครับ ฝาท้ายเบาๆเปิดก็นี่เปิดง่ายๆยกขึ้นง่ายๆนะครับเบาะสามารถพับเรียบได้นะครับ สนใจมองหา Veloz ไปใช้งานสักคันนะฮะโช้คขึ้นสุดลงสุด นี่ครับนำมาเสนอพี่ๆได้รับชมกันแล้วนะฮะคันนี้สวยเลยนะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดกับตัวรถแบบนี้ไม่มีอ้าออกปุ่มซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มที่สำคัญด้านล่างมีในเรื่องของซุ้มกันรอยมาให้นะครับไม่ต้องกลัวเลยนะสำหรับใครที่ ขับรถไม่แข็งกลัวฟุตบาทอะไรประมาณนี้นะครับเรามีชุดกันรอยมาให้แล้วนะฮะ จุดเชื่อมต่อต่างๆ แนบชิดกับตัวรถแบบนี้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Veloz 1.5 Premium นะครับ ในราคาสด 669,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 เท่านั้น ได้ปี 2023 เลขไมล์ 60,000 กิโล สนใจเข้ามาดูตัวรถนะครับ หรือถ้าดูคลิปจบเนี่ย ปกติแล้วผมจะรีวิวแบบละเอียดให้ดูทุกจุดเลยนะครับ ถ้าชอบแล้วสามารถโอนจองได้นะครับ แล้วก็มีจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดด้วย ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ ก็มีเดี๋ยวส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเสร็จนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวเล่นเทคโนโลยีต่างๆ ให้ได้รับชมกันนะครับ เปิดเข้ามานะฮะ ยากนะครับ อ่ะ เป็น push start นะฮะ กดสตาร์ทตรงนี้เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลย นี่เครื่องยนต์ติดนะครับ หน้าจอ MID ค่อนข้างสวย นะฮะ หน้าจอ MID ก็ประมาณนี้นะครับ ตกแต่งด้วย ตัวที่มันเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ ใครสนใจเลขไมล์ 60,569 กิโลเท่านั้นนะครับ มีโหมดต่างๆให้ปรับใช้นะครับ นี่ได้เห็นไหม ผมกดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น power mode eco mode นะฮะ สามารถกดได้ตรงนี้นะฮะ นี่ อันนี้เป็น power นะครับ อันนี้จะเป็นEco mode นะฮะ นี่สวยๆเลยพวงมาลัยไม่ช้ำนะครับ เป็นหุ้มหนังมาแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะฮะสามารถกดทิปได้นะครับ trip A trip B นะครับ จากฝั่งนี้นะครับ กดย้อนกลับก็ได้นะฮะ ในหน้าจอนะเห็นไหมมีในเรื่องของบอกเวลาต่างๆนะครับ ชัดเจนเลยกดจากตรงนี้ได้ เพิ่มเสียงลดเสียงสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ มีในเรื่องของกล้อง 360 องศา นี่ผมกดรอบหนึ่งเห็นไหมฮะ นี่ครับ มันมีกล้อง 360 นะครับ กดทีนึงก็จะเห็นมิติตัวรถเลยนะฮะฉายภาพจากกล้องด้านข้างนะครับ เป็นการ ใช้ภาพ AI นะฮะเพื่อดูด้านข้างนะครับได้ แล้วกดอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นด้านข้างอย่างเดียวนะฮะจากกล้องจากกระจก หูช้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังกดอีกทีนึงก็จะกลับมาเหมือนเดิม หน้าจอนะครับสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แล้วก็สามารถดูข้อมูลยานพาหนะคันนี้ได้ วิทยุบลูทูธได้หมดเลย รับสายวางสายนะฮะได้หมดนะครับ ใครมองหาสนใจเข้ามาดูได้นะครับผม แล้วก็ช่องแอร์ใหญ่ๆนะครับ แอร์ดิจิตอลออโต้กดออโต้ได้เลยนะคันนี้นะฮะ แล้วก็push start เกียร์ออโต้มาพร้อมกับ manual mode แบบนี้ นะฮะ แล้วก็นี่ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้นะครับอขออภัยนะครับ ขออภัยกล้อง เดี๋ยวแพนกล้องใหม่นะฮะ มีกล้องหน้าให้ด้วยนะครับ wireless charger มีมาให้แบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้ช่องนี้นะครับ กระจกมองหลังนะฮะไม่ใช่ตัดแสงอัตโนมัตินะ อัตโนมืออยู่นะครับ นี่สวยๆนะครับม่านบังแดดมีมาให้แบบนี้เลยสองฝั่งนะครับ แล้วก็มี กระจกด้าน ผู้โดยสารด้านข้างมีมาให้นะครับฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านคอนโซลด้านหน้าออกแบบค่อนข้างสวยนะครับ เป็นลายแบบ เหมือนลายผ้าครับแต่มันเป็นพลาสติกนะมันเป็นพลาสติกแต่ออกแบบสวยจริงนะครับมาดูตัวรถกันได้เลยนะฮะเดี๋ยวไปนั่งด้านหลังให้ดูนะครับผมสูง 178 นะสูง 178 แล้วมาดูกันว่าหัวเข่าผมเนี่ยมันจะชนไหมนะครับมาได้เลย อ่ะด้านหลังนะครับค่อนข้างกว้างนะเป็นรถ7ที่นั่งนะครับเบื้องต้นนะฮะเบาะสามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะปกติแล้วรถ7ที่นั่งเนี่ยปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้นะสำหรับพวก Fortuner Mu X ครับแต่ว่าคันนี้เลื่อนได้แล้วนะฮะหัวเข่าไม่ชน นะครับหัวเข่าเหลือเยอะเลยไม่ชนนะฮะฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะครับมีช่องแอร์ตรงนี้ให้ด้วยเห็นไหม ฮะช่องแอร์ช่องเก็บของเก็บนู่นนี่นั่นได้หมดนะครับนำบัตรนะฮะนี่ได้หมดเลย นะครับแล้วก็แอร์ด้านบนนะมีมาให้แบบนี้ นะครับ ใครสนใจเข้ามาดูตัวรถได้ฝ้าเพดานไม่มีรอยยันอักขระใดๆนะครับวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนตัวนี้นะครับเป็นตัว Toyota Veloz เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะฮะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะครับค่อนข้างที่น่าใช้เหมือนกันสามารถนั่งได้ถึง7ที่นั่งนะครับวิสัยทัศน์มองไปด้านหน้าสวยชัดเจนใครสนใจนะครับติดต่อผมได้ปานเพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า8ปีผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota โอโมตินาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 082 571 3369 ได้เลยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์ครับไปดูหัวน็อตต่างๆนะฮะว่ามีร่องรอยของการถูกขันไขขยับไหมนะครับนี่ มาเปิดเข้ามานะครับก็ ขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องของหัวน็อตต่างๆนะฮะ แบบเรียวๆไม่ได้ตัดต่อนะครับพี่ รถค่อนข้างสวยนะครับ นี่ อ่ะ นะฮะขออนุญาตนะครับ นี่นะฮะเครื่องยนต์นะฮะค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะครับประหยัดน้ำมันด้วยประมาณ17กิโลลิตรเลยนะสำหรับคันนี้นะครับรอยซีลต่างๆไม่แตกไม่ร้าวครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับรวมถึงนะฮะน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลนะฮะเคมีภัณฑ์ต่างๆอยู่ในระดับปกติแบตเตอรี่นะครับคันนี้ได้ปี67มาแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าซื้อรถกับผมเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับจุดเชื่อมต่อนะฮะระหว่างฝากระโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะทั้งด้านบนและด้านล่างถ้าด้านบนถูกขันนะถ้าพี่ไปพบเจอนะครับอันนี้เป็น บอกวิธีการดูด้วยนะครับอาจจะไปทำฝากระโปรงหน้าตรงนั้นนะไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าด้านล่างโดนขันนะครับอาจจะโดนถึงโครงสร้างมานะครับจุดเชื่อมต่อไฟนะครับนี่ ไม่มีร่องรอยของการแงะถูกขันไขขยับรวมถึงไฟแท้ไฟเดิมของเวลอสนะฮะเป็นของโคยโตะไทยโคยโตะนะฮะคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้ นะครับไฟแท้ไฟเดิมนะฮะไทยโคยโตะนะครับผมสวยๆเลยนะฮะโตโยต้าส่วนใหญ่จะเป็นไทยโคยโตะนะครับหัวน็อตต่างๆนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับฉนวนความกันความร้อนก็ยังอยู่ดีปกติดีนะครับด้านบนรูระบายความร้อนต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะ สวยมากนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะฮะเดี๋ยวให้ดูสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับในเรื่องของข้างประตู นะครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้สวยๆเลยประกบกัน3แผ่นแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับถ้าไปตรวจ ถ้าเกิดว่ารถเราอะครับถ้าไปตรวจเจอว่าชนหนักจมน้ำกับกอไม้มาเนี่ยฮะ เราเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายเลยนะว่ารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่ารถชนมาครับเพชรยนต์ปกติแล้วซื้อรถเข้านะครับเขาจะโอนเป็นชื่อของเพชรยนต์ก่อนนะฮะ จะโอนเป็นชื่อเพชรยนต์แล้วค่อยโอนต่อให้ไฟแนนซ์สำหรับใครที่จัดไฟแนนซ์นะครับ นี่ นะฮะสวยๆเลยนะครับมีครีบ robot แบบนี้นะฮะตัวนี้มันจะเป็นสีดำส่วนตรงนี้เป็นสีขาวเนื่องจากว่านะครับมันเป็นครีบ robot นะฮะก็คือ robot เวลาชุบสีอะครับมันจะต้องมีรอยครีบตรงนั้นอ่ะจะไม่โดนสี นะฮะตรงนั้นจะไม่โดนสีนะครับผมเหลี่ยมข้างประตูชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไม่มีในเรื่องของการเปิดประตูชนนู่นชนนี่นะครับ ด้านท้ายนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ นะครับแล้วก็โช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้ นะฮะเหลี่ยมตรงนี้สวยเลยนะครับผม นี่จุดเชื่อมต่อต่างๆอยู่ดีมากนะครับสวยมากนะ ด้านข้างนะฮะเดี๋ยวให้ดูครีบ robot ก่อนนะครับนี่มันจะมีทุกคันนะมันจะมีทุกคันยกเว้นรถที่มันเป็นขนาดใหญ่อย่างเช่น Type PPV นะครับ Type PPV ก็จะเป็นพวก Mu X Fortuner อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะไม่มีนะฮะหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันขยับนะฮะสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับแบบนี้พี่คนไหนสนใจนะครับ ติดต่อผมมาได้ผมปานเพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า8ปีผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจากอีซูซุอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 082 571 3369 add ไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะครับก็นะครับสำหรับวันนี้นะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัว Toyota Veloz 1.5 Premium นะครับเอามานำเสนอให้พี่ๆได้รับชมในราคา 669,000 ฟรีดาวน์นะฮะผ่อนประมาณ 11,000 เท่านั้นนะครับแล้วก็เลขไมล์แค่ 60,000 กิโลปี 2023 ด้วยปีใหม่มากสนใจคันนี้นะครับสามารถติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะถ้าเกิดมีคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันได้เดี๋ยวผมไปปรับแก้ไขให้นะครับก็วันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ